ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ
ทำฝันได้สำเร็จ บัวขาวบัญชาเมฆ คว้าปริญญาเอกมาครอง เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเรามาแล้วหลายครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นขวัญใจของแฟนๆอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แถมยังมีคนที่รักและชื่นชอบเขาคนนี้อยู่ไม่น้อย อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นมีครอบครัวเป็นเกษตรกร และใช้ชีวิตเรียบง่ายมาตลอด และปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีฐานะขึ้นมามากอยู่พอสมควร และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่ไม่น้อย แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยที่จะทิ้งครอบครัว และยังดูแลเป็นอย่างดีไม่นานมานี้ก็สร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่อยู่อย่างสบายขึ้นอีกด้วย ต้องบอกเลยนะคะว่า เขาคนนี้เป็นบุตรที่กตัญญูมากๆ และทำความฝันให้พ่อและแม่เรียบร้อย ก็ไม่ลืมที่จะทำให้ฝันตัวเองให้สำเร็จเหมือนกัน เพราะไม่นานมานี้ก็ทำเอาหนุ่มคนนี้ภูมิใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวได้คว้าปริญญาสามใบได้สำเร็จ ทั้งตรี โท และเอก นับว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเลย ก็ว่าได้ และปัจจุบันชีวิตค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ความรัก และครอบครัว บัวขาวมีกิจการค่ายมวยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และยังทำเป็นที่พักเล็กๆ ไว้สำหรับคนที่ผ่านไปมา ได้เข้ามาพักกายและใจ เพราะพื้นที่นั้นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆ แถมยังมีบรรยากาศที่สดชื่น อากาศเย็นสบายน่าอยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ก็ไม่เคยลืมที่จะกลับไปเที่ยวหาพ่อแม่อยู่บ่อยๆ เชื่อว่าหลายคนภูมิใจกับเขาคนนี้มากอยู่เหมือนกัน และเชื่อว่าเขาคนนี้จะสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเราอย่างนี้ได้อีกนาน ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้อีกทางนะคะ บ้านเกิดสมจิตจงจอหอ เจอมรสุมหนักจนสั่งเสียลูก มรสุมชีวิตลูกโตช้าภรรยาเดินไม่ได้บ้านเกิดสมจิตจงจอหอ วางนวมพึ่งยศพันตรีหาเลี้ยงครอบครัว สมจิตจงจอหออดีตนักมวยสากลทีมชาติไทย ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก ปักกิ่งเกม สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน เจ้าของวาทะอมตะ ผมเจ็บมาเยอะ เจอมาแยะ ในวัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัน ได้รับการเลื่อนยศ จากร้อยเอกสู่ยศพันตรีอย่างเป็นทางการ เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับมีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการมวย และแฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดีกับพันตรีป้ายแดงรายนี้ในโลกโซเชียลกันอย่างชื่นมื่น เป็นหนึ่งในเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่เดินทางสู่เส้นทางบันเทิงได้อย่างสวยงาม ไม่รู้มี plan คิดจะดันลูกชายอย่าง นายอภิภูจงจอหอหรือน้องกำปั้น และเด็กหญิงพิชามนจงจอหอ หรือน้องจันเจ้า ให้เดินเส้นทางนี้บ้างหรือเปล่า สำหรับสมจิตรจงจอหอล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยเรื่องนี้พร้อมกับอัปเดตผลงานให้ฟังว่า ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ส่วนตัวพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตอนนี้ก็มีทั้งเป็น commentator พิธีกรและซิทคอม และยังมีรับเชิญทั่วไปด้วย ส่วนลูกชายอย่างน้องกำปั้นตอนนี้ก็อยู่ชั้นม ห้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขาเป็นเด็กที่จะทานนมเยอะมาก และมีออกกำลังกาย เรียนมวย และเรียนดนตรี เพราะจะสร้างความคิดให้กับเขา ก็เป็นเด็กร่าเริงและเรียบร้อยรู้สึกพอใจมาก กับแววการเป็นนักกีฬาตามรอยตนก็ไม่ได้เลย และเป็นคนขี้อาย เวลามีความรู้จะไม่ค่อยกล้าเปิด ถ้าเขากล้าเปิดจะเก่งมาก สมจิตรจงจอหอควงภรรยาสาวอุ๋มศศิธร และลูกๆน้องกำปั้นและน้องจันเจ้า มาเปิดใจครั้งแรกหลังภรรยาตรวจพบว่าเป็นโรคพุ่มพวง หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง ทำให้เดินไม่ได้ อาการหนักถึงขั้นสั่งเสีย พร้อมเผยที่แรก ลูกชายน้องกำปั้นเป็นเด็กสมาธิสั้นตั้งแต่อายุสิบขวบ สมองช้ากว่าอายุจริงถึงห้าปี วันนั้นคิดว่าตัวเองจะเดินไม่ได้ เป็นห่วงลูกถึงขั้นจับมือพี่สมจิตสั่งเสียเลย ส่วนใหญ่ก็ห่วงลูก เขาบอกว่าถ้าไม่ไหวจะทำยังไง ผมบอกว่าถึงมือหมอแล้วเดี๋ยวต้องดีขึ้น ให้กำลังใจ ผมคิดอย่างเดียวถ้าเขาตายผมนี่หนัก ผมตายดีกว่า
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ